อ้าวสวัสดีครับมื้อนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ แก๋วๆเชอร์วิสอีกคือเก่านะครับ ก็ได้มาติดตามช่างสุพจน์คือเก่านะครับ
มาเลยครับมาเลย
ตัวนี้ ก็หลังจากคลิปที่แล้วนะครับผม ที่เฮาลือข้าหน้า รถไถนะครับอิเซกินะครับหาสิบสี่แรง มาออกมานะครับ ลูกค้าก็ไปพอกมาเรียบร้อยนะครับ ผม ไปพอกตัวข้อมาแล้วตัวมันสึกนะครับ ตัวนี้ก็ช่างสุพจน์นะครับก็กำลังทำการล้างนะครับ ทำความสะอาดก่อนจะประกอบให้ลูกค้านะครับนี่นะครับ เป็นเอาอะไรมาเลี้ยงไว้นะครับ นี่บ่ทันไรล้างยักตัวนะครับ เฮาก็สิเริ่มล้างกันนะครับเพิ่งมาฮอดนะครับ ช่างเสียงหน่อยก็เฮ็ดงอกๆแงกๆอยู่นำมื้อนี้นะครับ นี่นะครับ
แม่เด้อกินข้าว
เพิ่นก็ใส่กาเป่าลมเป่าออกนะครับ เป่าลมเป่าน้ำมันนะครับผมหมุน คลายคลายออก นี่นะครับ เป่าน้ำมันออกอ่ะนะครับเดี๋ยวให้เพิ่นล้างแล้วซะก่อนเดี๋ยวเรามาเบิ่งขั้นตอนการประกอบกันนะครับ ผมว่า สิเป็นแนวใดนะครับ ผม
มันเป็นจังเลย
นะครับมาเบิ่งช่างเสียงหน่อยเพิ่นตอกบูทใส่นะครับ นี่นะครับเพิ่นหลังจากเพิ่นล้างอะไรแล้วนะครับ นี่นะ ตัวนี้บูทตัวนี้มันที่อยู่นี่นะครับ บูทข้อมานะครับเขาเอิ้น บ่แม่นสายเสียบสายเสียบนะครับ อันนี้บูท ทองเหลือง นะครับ ของข้อมารถไถนะครับผม เอาโต๊ะนี้คือบอกมานั่ง เอาผ้าเช็ดออก
นั่งเลย เออวางไว้สิ
มันก็ลีลาแหน่จักหน่อยนะครับ ตามสไตล์เพิ่น
ก็มีแน่นะ
ช่างหัวล้านนะครับเพิ่นอยากลีลาแหน่จักหน่อยเด้ครับ
ก็มีแน่นะ
คันมีดนตรีน่ะเพิ่นรำซะก่อนเด้ครับเพิ่นจั่งเฮ็ด เพิ่น ค่อนข้างที่ อันดับหนึ่งนะครับ
นะ
ตัวก็ต่อมันเสมอน่ะเป็นหยัง
บ่เข้าเลย บ่เข้าเลย
ไอ้เบิ่งเบิ่งลายไอ้ข้อต่อเอาลายข้อต่อไปไว้ข้างนอกเด้อ
เดี๋ยวมาอยู่
อืม บัดห่าเจ้าของเฮ็ดบ้านหน้ามันสิเฮ็ดง่าย หรือสิเฮ็ดอีกบ่ บ่เฮ็ดดอกติ ก็เฮ็ดแหน่ล่ะอีกสามสี่ปีก็สิเราได้เฮ็ดคือเก่าล่ะ เอานะครับมาพามาเบิ่งช่างสุพจน์นะครับบัดนี้ ช่างสุพจน์เพิ่นสิใส่ไอ้ตัวข้อมานะครับ นั่นล่ะทุบเข้าไปน้องให้ลอง
ต้องเบิ่ง บ่ได้ประโยชน์หยังดอกเบิ่งนำข้อย
เอามือมือมืออีกข้างหนึ่งไปยกแขนขึ้นจักหน่อย เขาวะเขาลองเฟืองไป
สี่เพราะเขา
เขาลองเฟืองบ่ อ่าหมุนหมุนหมุนเฟืองแล้วก็โยกโยกจักหน่อย อ่าโยกโยกเข้าไปหมุนเฟืองโยกโยกจักหน่อย อ่านั่นละเข้าแล้วดันเข้าเลย โอเค พอขันน็อตเลย
เพื่อนบอกไม่หมด
ฮะออกมาบ่เป็นหยังเขาใส่ที่หลังก็ได้ ไม่ยากหรอกตัวนี้ มันมีสูตรอยู่
เตรียมแล้วเตรียม เมียก็ตีมือจะว่า
นี่นะครับตัวนี้จะมีน็อตเบอร์สิบเจ็ดนะครับ สี่ตัวห้าตัวหกตัวนะครับ แล้วก็มีเบอร์สิบเก้าตัวหนึ่งนะครับผม นี่นะครับ ขันน็อตเข้าไปให้มันจับทากาวพร้อมนะครับตัวนี้ อ่ะนี่นะครับ ช่างหัวล้านเขาก็ตอกโป๊กๆอยู่นี่นะครับกำลังที่จับนะครับนี่ ตอกลงไปนะครับ นี่ครับ อย่าไปย่ำในหม่องเก่านะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ นี่ครับ
สบายดีมาเนี่ย เอาก็
อืมตัวนี้ข้อสำคัญคันเราตอกไอ้ ตอกไอ้ บูทมันบานนะครับตัวนี้มันสิใส่ยากนะครับผม ตัวนี้เราต้องตอกดีๆคันมีเครื่องมือพิเศษก็ใส่เครื่องมือพิเศษนะครับ ที่เราสิเฮ็ดง่ายนะครับผม
มีเพียงแบบ มีแค่นั้นนัดดี
อ่าใส่แท่นอัดก็ได้นะครับสวมแท่นแท่นอัดมานำนะครับยามเราออกมาซ่อมข้างนอกก็เลย
แม่น
นี่นะครับตอกให้แจบเลยนะครับให้ให้ให้เพียงบาซินเลยนะครับผม นี่ก็ถือว่าเราใส่บูทสำเร็จนะครับผม นี่นะครับเพิ่นกำลังแกะซีลออกมาใส่นะครับผมใส่ซีลนี่ก็มันต้องมี คาถานะครับเป่าซะก่อน <laughs> นะครับผมทำความสะอาดที่ดีนะครับ นะตอกลงไปมันเจ็บนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ ไอ้ตีนนี่ก็สำคัญนะครับต้องใส่หนีบไว้นะครับ
โอ้เดี๋ยวล่มเนาะ
อ่าเดี๋ยวมันล่มนะครับฟังเสียงหน่อยว่าคันบ่ใส่ตีนหนีบไว้เดี๋ยวมันสิล่มนะครับ
ล่มมันสิล่ม
ตัวนี้ก็ ใส่ ให้มันครบนะครับทั้งตีนทั้งมือนะครับผม
มันมีร้อยแปดวิธี
มันอาจสิใส่ วิธีที่สิบห้าก็ได้ ทางนี้นะครับช่างสุพจน์กำลังขันนะครับผม ขันที่เรา ตัวนี้ก็สิลีลาหน่อยนะครับการขันเพิ่นก็เลย งอกแงกงอกแงกอยู่นี่นะครับ
นี่แน่แล้วเนาะ
อ่านะครับลีลาเพิ่น
อืมดีนะใครก็โวยวายอยู่
นี่ครับเพิ่นก็กำลังสิประกอบซีลเพลานอนนะครับผม
ประกอบจังเลยประกอบเดียวกับทีมเขาเนาะ
โอ้ซีลเพลานอนเพิ่นใส่แล้วซั่นนี่นะครับ ฝาซีลเพลานอนเพิ่นสิใส่ลูกปืน
หลับตาใส่ก็ได้ครับ
นะครับ อ่านี่นะครับวิธีใส่เพิ่นว่า
ถ้าบ่ตัว
กดลงไปนะครับกด อย่าให้มันเอียงนะครับผมต้องกดลงไปตรงๆนะครับถ้ามันเอียงเดี๋ยวซีลมันสิรั่วนะครับ ตัวนี้ก็ ค่อนข้างระวังนะครับเวลาใส่นะครับอันตรายนะครับผม
เดี๋ยวนะ
ใส่บ่ดีรั่วนะครับ
เดี๋ยวนะ ไม่ใช่แม่งเดี๋ยวนะ
ใส่ทำไม นี่นะครับขาดบ่ได้นะครับเครื่องมือพิเศษนะครับ ขอนไม้ นี่ครับ
ใส่กระถางก่อน กันหัว
จักหาหยังนะครับงอกงอกแงกแงกนะครับบ่ได้ฟ้าวได้ฟังหยัง นะครับลีลานี่อันดับหนึ่งนะครับ
ก็มีเนียนละ
โอ้นี่ปัญหาลูกปืนนะครับ ตัวนี้ต้องเช็คพร้อมนะครับลูกปืนเก่ามันหลวมบ่นะครับคันรถหลายปีไปก็แนะนำให้เปลี่ยนนะครับผม เพราะว่าคันลูกปืนหลวมก็เฮ็ดให้ซีลรั่วเร็วนะครับ เพราะว่าไอ้ล้อมันโยกได้นะครับลูกปืนโยกได้ดิ้นได้นะครับผมนี่นะครับวิธีเช็คของเพิ่น
โอ้มีเช็คกิ้งในลูกปืนไหม
ลูกปืนใหม่สั่นแล้วมันบ่ดังนะครับเพิ่นว่า คันลูกปืนเก่าล้างออกดีๆสั่นเบิ่งคันมันดังแก๊กแลกแก๊กแลกเอาถิ่มนะครับผม ตัวนี้ลูกปืนลูกปืนล้อรถไถเนี่ยคันปล่อยให้มันแตกล้อมันแล่นออกนะครับ ถ้ามันหลวมเราก็พยายามเปลี่ยนไปเลยนะครับผม ตัวนี้สิดีนะครับต่อซีล ยืดอายุการใช้งานได้ยาวๆนะครับ
หล่อรถผู้ใดที่
เคียงเฮาบ่นี่
เที่ยงตัว
คือบ่บอกว่า โอ้โห นี่นะครับ จัดของใหม่ให้ลูกค้าไปเลยนะครับแบบ จัดไปแบบเนียนๆนะครับผม นี่นะครับ
เฮ้ยนั่นแหละ ล่มแล้ว
เอาไป อ่านี่นะครับเพิ่นก็ได้ต่อเข้าไปนี่นะครับของใหม่ที่ฟิตนะครับ ถ้าลูกปืนก็ตอกตอกล็อกเลียนลงโหลดนะครับ อ่าเราก็พยายามเช็คเบิ่งนะครับผม ตัวนี้ก็สำคัญนะครับ ต่อลงไปจะมันเจ็บหมดแล้วครับ มันเจ็บก็พอ
โจ๊ะที่หนึ่งเพิ่มได้
นะครับผม แล้วก็สิมีหยังนี่ มีแหวนนะครับ เพิ่นว่าใส่แหวนลงไปก่อนว่าซั่น บ่แม่นแหวนทองนะครับอันนี้แหวนเหล็ก
โอ้แหวนทองนี่นะ นิ้วผู้ใดยังสิใช้ได้ปานนี้
นิ้วสร้าง
ใหญ่ปาน
ตอนนี้มีแหวนแล้วก็จะมีไอ้ แหวนหักครึ่งนะครับหรือว่า เกือกม้านะครับผมตัวนี้จะเป็นตัว ล็อกล้อกันล้อแล่นออกนะครับ ตัวนี้คันผู้ใดลืมใส่ก็ มีสิทธิ์นะครับขี่ไปล้อรถแล่นออกนะครับลูกปืนบ่แตกก็แล่นออกนะครับตัวนี้
ไปถามหาเลยแม่รอรถผู้ใดมาซื้อ
ก็ค่อนข้างอันตรายนะครับคันผู้ใดบ่เคยเฮ็ด ประกอบบ่ถูก
แม่นครับล้อแล่นออกเลย
อันตรายนะครับ นี่นะครับเพิ่นสิใส่เฟือง จานกระด้งนะครับผม แล้วก็สิใส่มันจะมีลูกปืนตัวบนนะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ อ่าอ่าสั่นเฮ็ดทรงคือหิวข้าวแท้เดี๋ยวนี้ ขวางหน่อยเอาออก นะครับเพิ่นก็ได้ใส่ ซีลเพลาตั้งเข้าไปแล้วนะครับตัวนี้ก็ เอามาซุบใส่กันโลดนะครับตัวนี้ใส่ง่ายๆนะครับ ตัวนี้ช่างสุพจน์ก็เอาฝาบนมาปิดแล้วนะครับ ปิดฝาบนนะครับผม นี่นะครับ ปิดฝาบนแล้วก็ขันน็อตนะครับผมขันน็อตแล้วก็ใส่ ประกับ บนนะครับ
<laughs> กันที่ไกล
ขันช่างเสียงน้อยว่าขันคือไก่อยู่บ่นะครับ ขันบ่คือไก่ต้มบ่ได้พร้อมนะครับ
ของคือเป็ดนี่ครับยังเป็นแล้ว
กากา กลับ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 
ผีไฟฟ้าอยู่ดีบ่
ไม่แล้ว
ยังวะ
ไม่ดิ นี่ก่อน
เอามาแล้ว
อ่ะนี่ครับ ตอนนี้ก็ทากาวนะครับบานนี้ ใส่ เขานอนนะครับ สงสัยสั่นนะครับหิวเขาแล้ว
ขออย่างนี้ดีดีดีมาเลย
อืม ถือสเก็ตระเบิดอ่ะท่าน
โอ้โหทรมานอ่ะ
เอาเอา
ว่ามันจะกลายเป็นซอมบี้แล้วอ่ะ
เอา
เริ่มอ่ะ
การทากาวก็ต้องพิถีพิถันนะครับคุกเข่าใส่อยู่นี่ครับนี่ บ่ธรรมดานะครับ ส่วนสิ
กาวกาวบนเลยที่ที บ่พอ
บ่พอเอาหลอดมาให้เปิดอยู่ไส
เอาเนี่ยเอาเนี่ย
<laughs> ครับ บอกอันนี้ ยำบ่ครับ
ฮะ
ได้ยำบ่
ย้ำเหมือนกัน ปลอดภัยไว้ก่อน
เนี่ยไม่เจออะไรจากจากนี้ เลยมาแล้ว
เอาคลิปหนีบเขาหน่อย
เป็นคนไปจนดี
ตอนนี้สร้างสุพจน์ก็ได้ทากาวเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเพิ่นจะยกไอ้ ตัวนี้นะครับชิ้นไอ้ฝาขอบเพานอนนะครับขึ้นไปใส่นะครับ ชุดจานกระดงขึ้นไปใส่นะครับผม มันมีหูไก่เด้อ เห็นหูไก่ปะ สองฝั่ง
เออไป
ใส่เลยเห็นหูไก่ปะ นั่นละใส่เข้าไป ตัวนี้จะมีไก่บังคับนะครับผู้ใดใส่บ่เป็นก็ดีต้องเบิ่งหูไก่นะครับ
ไปไปไกลก็เออไหนนะครับ
อืม
มีไก่ครับ
โอ้ย
มีน้ำเที่ยวนะครับผม ตัวนี้ก็ใส่มันเพียงๆกันเด้อนะบ่เพียงบ่เข้าเด้
ไปไปไกลก็ ถามได้
สำหรับผู้ใดสินำเที่ยวกันนี่แหละครับถอดไปโหลด
ไก่
ไก่นะครับ
บ่ไก่ครับบ่ไก่
บ่ไก่นะครับแต่ว่าเขียนลอยแล้วตอนนี้ ท่านเขานะครับหมุนเอ้ย
อ๋อ
เอาของเขานี้ไว้เขานี้ไว้ครั้งนึงแล้วก็จับน็อตห้อย
มันก็ มันก็สิง่ายโพดครับ
นี่เมงอยู่เซน
เฮ็ดอีกจักสิบขั้นก็ได้
นี่
บ่ยาก
เริ่มแข็งแล้วเริ่มแข็งแล้ว
แขนยังได้แขนยังลอยอยู่
อ่ะนี่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมขอจบไว้ส่ำนี้นะครับผู้ใดอยาก เบิ่งคลิปใดก็เม่นเข้ามานะครับเดี๋ยวพยายามเฮ็ดให้เบิ่งนะครับผม
พยายาม
คันมีเวลานะครับผม
พยายามมัน
อยากรู้จุดใดนะครับของรถนะครับผมก็เม่นกันเข้ามานะครับผมแล้วก็ฝากแชร์ นะครับว่าฝากแชร์ฝากกดไลค์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ช่องน้อยๆนะครับผมของแก้วๆเชอร์วิสนะครับได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆนะครับผม ได้ ให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันนะครับกับช่างสุพจน์นะครับจะมีกำลังใจแน่เพิ่นว่า นะครับผมอ้าวคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ครับผม